เออเอาอีกแล้ว ถูกคู่อีกแล้วคู่นี้ถูกคู่อีกแล้วแล้ว ฉลามชล-เพชรมงคล อ่าแล้ว โอ้ยเป็นแลกเข่าแลกเข่าสั่งฟ้าก็เสร็จเด็กโกงกลัวอย่างงี้ก็เสร็จแล้วเก่งไม่ได้ไปโกงแล้วไหมอ่ะเออ ยัดนายเสร็จเด็กเงี้ย อ่าอ่าแทงไปอ่าลองเข่าหน่อยลองเข่าหน่อย ลองกล้ามท้องหน่อยกล้ามท้องอย่าได้แข็งแล้ว เออ เออ ดึงหน่อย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 เออดึงหน่อย อืม เออ โอ้ยเฮ้ยปั้มเด็กเขาปั้มกันหยุดทำไมอ่ะแล้วคู่นี้เขาปั้มกันอยู่แล้วคู่หยุดไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดแล้ว เอาเสียบไป เออเออ เออ เออ สู้เขาสู้เขา สู้เขา เอาละ เอาละ เออแล้ว พับขาหน่อยเพชรมงคลแล้วแล้วเบียดไปเพชรมงคลเบียดไปแล้วเบียดไปดิ เบียดไปดิเพชรมงคลเบียดไปดิ เบียดไปดิ เบียดไปดิเพชรมงคลเบียดไปดิ เบียดไปดิโอ้ย เร็วหน่อยเพชรมงคลแพ้ลูกเร็วเขาโอ้ยเบียดไปดิเบียดไปดิเพชรมงคลเบียดไปดิดันไว้ดันไว้ดันไว้โอ้ยเพชรมงคลโอ้ย โอ้ยอะไรเพชรมงคลแล้วขึ้นชั้นหน่อยขึ้นชั้นหน่อยแล้ว ขึ้นชั้นหน่อยขึ้นชั้นหน่อยแล้ว เออ เพชรมงคล แล้วเพชรมงคลแล้ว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 ขึ้นชั้นหน่อย เออ ไอซุปเปอร์แฟงอะไรอ่ะอ่าต่อสุรัตน์อ่า อ่า เฮ้ยแล้วดิ เร็ว คีบกันมั่งคีบกันมั่งคีบมั่งเออคีบมั่งเดินคีบเลยไอ้ก๊อฟเดินคีบเลยคีบเลย เบียบเบียบเบียบไปแล้วเออตั้งไว้ไล่ไว้ไล่ไว้เอออย่าให้เกาะเกาะไว้ดิเกาะให้ได้ดิเกาะให้ได้ดิเกาะให้ได้สั่งฟ้าเกาะให้ได้ดิเจอลูกล็อกแล้วสั่งฟ้าเจอลูกล็อกแล้ว สั่งฟ้าเจอลูกล็อกแล้ว ล็อกของใครแล้วเออแล้ว แล้ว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 กรรมการไม่แยกแล้วกรรมการไม่แยกแล้วปล่อยแล้วปล่อยตีแล้วแก้มาหมุนมาหมุนขึ้นมาเร็วหมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมาเร็วเออละเออละเออละเออแล้วเอ็งฟึดเลย เอ็งอย่าไปปล่อย ตัดสินใจเลยเออแรงเลยทีเดียวเลยแล้วหลุดแน่เออแล้วเอาละเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหมุนมาหมุนมาทีเดียวเออหมุนเลยหมุนเลยตั้งหลังแล้วแล้วแล้ว แล้วแล้วเจออีกแล้วเจอลูกล็อกอีกแล้วล็อกของคอยอีกแล้วล็อกของคอยอีกแล้วล็อกของคอยอีกแล้วกรรมการปล่อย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  เฮ้ยเขาหมดแล้วเขาหมดแล้วเขาหมดแล้วเดินไปเพชรมงคลเพชรมงคลเดินเขาหมดแล้วเพชรมงคลเดิน เร็ว แล้วเพชรมงคลเดินเดินแล้วเพชรมงคลแล้ว เดินไปเดินไปเพชรมงคลเดินมาเดินมาเพชรมงคลเขาหมดแล้วเพชรมงคลเดินไป ตีเดินไปเขาหมดแล้วเพชรมงคลแล้วเดินไปเพชรมงคลแล้ว เพชรมงคลแล้วเขาหมดแล้วเขาหมดแล้วเขาหมดแล้วแล้วแล้วโอ้ยเพชรมงคลแล้วเพชรมงคล แล้วดิแล้วดิเขาหมดแล้วเพชรมงคลแล้วแล้ว แล้วเพชรมงคลแล้วเอาอีกแล้วลูกล็อกอีกแล้วโอ้ยเพชรมงคลแล้วเพชรมงคลเขาปล่อยแล้วเขาปล่อยแล้ว เพชรมงคลเพชรมงคลเพชรมงคลเออแล้วแล้วแล้วเพชรมงคลแล้วแล้วแล้วเพชรมงคลแล้วแล้วเพชรมงคลแล้วเพชรมงคลแล้ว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 เพชรมงคลแล้วแล้วแล้วเพชรมงคลแล้วแล้วแล้วจับไปบนตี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 แล้ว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 เพชรมงคลแล้ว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  แล้วเพชรมงคลแล้วแล้วเขาหมดแล้วเพชรมงคลแล้ว ขึ้นชั้นด้วยนี่ขึ้นชั้นแล้วเพชรมงคลขึ้นชั้นหน่อยแล้วขึ้นชั้นหน่อยแล้วแล้วขึ้นชั้นหน่อยแล้ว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 เพชรมงคลแล้วเขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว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 ไปยกแล้วไปยกไปยกแล้ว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 เพชรมงคลแล้วเพชรมงคลเพชรมงคลเพชรมงคล ตั้งขวางแทงตีโอ้ยโอ้ยเร็วๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยเร็วๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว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 หมดแล้ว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 แล้ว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 หมดแล้ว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 เป็นคนแล้วแล้วแล้วเป็นคนแล้ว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 เป็นคนแล้วแล้วแล้วเป็นคนแล้วเป็นคนแล้วหมดแล้วพี่ตาหมดแล้วพี่ตาหมดแล้วเป็นคนแล้วแล้วเป็นคนแล้วแล้วเป็นคนแล้ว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 เป็นคนแล้วเป็นคนแล้ว เป็นคนแล้ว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  แล้ว แล้วเอาหมดแล้วเอาหมดแล้ว แล้วเอาหมดแล้วเอาหมดแล้วเอาหมดแล้ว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 เอาหมดแล้ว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  เออแล้วแล้วแล้วไปตรงคนแล้วแล้ว ลงแล้วลงแล้วเสร็จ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 แล้วแล้วโอ้โหมาแล้ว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 โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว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 มาแล้วมาแล้วลงล่างแล้วลงล่างแล้วไหลต่อน้ำเงินแล้วไหลต่อน้ำเงินแล้วไหลต่อน้ำเงินแล้วนะโอ้โหไหลต่อน้ำเงินแล้วเออแล้วไหลต่ออ้ามาแดงมาแดงมาแดงแล้ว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 เพชรมงคลแล้วเพชรมงคลเพชรมงคลเพชรมงคลแล้วเพชรมงคลแล้ว แล้วเพชรมงคลแล้ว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  แล้วเพชรมงคลแล้ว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 ไปยกแล้วไปยกแล้ว เร็วไปยกแล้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 ว อ้าวอยู่ค่ายเดียวกันเหรอ โอ้ยค่ายเดียวกันห้ามต่อยกัน เอออยู่ค่ายเดียวกันอ่าแล้ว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  แล้วไปยกแล้วไปยกแล้วไปยกแล้ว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  แล้ว แล้วโอ้ยฉลามชลใบตัดเหล็กพญาแรดเพชรมงคลใบตัดเหล็กพญาแรดอ่าลูกพี่สั่งมาเมื่อกี้เนี่ยใบตัดเหล็กทั้งคู่นะครับอ่าแล้วแล้ว โอ้ยค่ายเดียวกันนี่เองเนี่ยว่าค่ายเดียวเนี่ยเฮ้ยเป็นรองเยอะเลยเป็นรองเยอะเลยจับไม่ได้เป็นรองเยอะแล้วเออตั้งแขนไล่แขนไว้ฉลามชลเออแหละเออแล้วอย่าไปลงกับเขาเออแล้วแล้วไปยกแล้วไปยกแล้วแล้วไปยกแล้วไปยกแล้วแล้วไปยกแล้วไปยกแล้ว เฮ้ยอย่าออมแรงดิอย่าออมแรงดิอย่าออมแรงสองนาทีเลยนาทีเดียวเร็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 ว เร็ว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 มวยมาแล้วเร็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 วไปยกแล้วไปยกแล้วตีแล้วแล้วไปยกแล้ว แล้วไปยกแล้ว แล้วยังไม่มายังไม่มายังไม่มาเร็วเลยเป็นมงคลยังไม่มาเร็ว แค่เฮอยู่แล้ว เร็ว เร็วเร็วเอ้ยเร็ว เร็ว เออเร็วเดี๋ยวเขาเร่งเร็วเดินเบียดไปเร็ว เร่งเร็ว เร็วเร็วเร่ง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 เร็ว เร็ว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 เร่งเร็ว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 เร็วเร็วก็ไปก็ได้เออตั้งแขนไล่แขนไปตั้งแขนไล่แขนเร็ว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 โอ้โหเร็ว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 เร่งเร็ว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 โอ้โหเร่งเร็วโอ้ยสู้เขาเว้ยสู้เขาเว้ยโอ้ยฉลามชลสู้เขาเว้ยเร็วเร็วเร็วเร่ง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 เร็วเออแทงไปเลยหน้าท้องเออจะได้ จะได้แข็งแกร่งหน่อยเออเร็ว ตีไปตีไปตีไปเร็ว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 เร่งเร็ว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 เพชรมงคลฉลามชลเร่งเร็วเร่งเร็วเร่งเร็วเร็วเร่ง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 ไปเร่งไปแล้วเร่งไปแทงไปเร่งไปแทงไปเร่งไปเออเร็ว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 เออเร็ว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 
ไอ้ไอ้อ้ำเมาเมาเอาไอ้ไอ้ไอ้ปอปั๊มไอ้มันไอ้เขาแบบ